ว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญเป็นสาวน้อยน่ารักนะคะ จากซีรีส์ Club Friday to be Continue ตอนสัญญาใจนะคะ เดี๋ยวเรามาต้อนรับเขากันเลยดีกว่ากับน้องมิมหรือว่าน้องฝนศนันธฉัตรค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ เลิศเลอ
น่ารักมาก
น่ารักมากนี่นะออกไปนะ ออกมานิดเดียวเองนะ
อืม ใช่สิ
คนก็ให้ความสนใจกันมากมาย
ถูกต้องอืม
เพื่อนฉันก็จะรู้สึกว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงแอ๊บแบ๊วขนาดนี้
เออ
หนุ่มๆเพื่อนฉันก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาน่ารักมากเลยอะ
ค่ะ คน ช่วยกันตีกันอย่าง
มุ้งมิง
มีมีสอง
นี้
เออ
มุมค่ะ
ถูกต้องมีสองมุมอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหน่อยนึงดีกว่านะครับที่ผ่านมาน้องผลงานเยอะมาก
อ่า ถูกต้อง ค่ะ อืม
แรงมากตั้งแต่ฮอร์โมน
ค่ะ
ล่าสุดมาเล่น เอ็ม วี น้องกิ่งอีกนะครับเรียกว่างานเยอะมาตลอดเลยอย่างนี้แฟนๆเยอะขึ้นไหมจ๊ะ
ค่ะ อืม
เยอะขึ้นค่ะจริงๆ
อืม
เอ่อฮอร์โมนสองซีซั่นที่ผ่านมาก็จะมีแฟนๆอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นแบบเหมือนหญิงรักหญิง
อ่
ค่ะ
ก็จะมีแฟนๆเพิ่มมากขึ้น
า ใช
อ๋อ
ค่ะ ก็มีคน่ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจฝนเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง
ค่ะ เป็นเพราะว่ามีคู่จิ้นด้วยแบบ
ใช
ใช่ค่ะ
นี้ก็เลยยิ่งทำให้แฟนๆเนี่ยเยอะมากขึ้นใช่ไหมคะ
่ ถูกต้องครับ
ทีนี้พอน้องฝนฮอตมากๆเนี่ยก็เลยได้มาร่วมงานนะคะกับ Club Friday to be Continue ตอนสัญญาใจเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยถือว่าเป็นภาคต่อของ
อืม
Club Friday The Series นะคะตอนความลับของสัญญาใจ
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยกระแสดีมากแบบนี้พอตัวเองมารับบทในภาคต่อรู้สึกกดดันบ้างไหมคะ
ใช่
กดดันค่ะ เพราะว่าคือฝนก็ดูของ
อ่า
อืม
ของเอ่อครั้งแรกแล้วก็แบบ
ค่ะ
โอ๊ยสงสารคู่นี้เราก็
เอ
อ
เชียร์เชียร์น้อง
อ
ืม
ก้าวพี่การอะไรเงี้ยพอมาเล่นเองแล้วรู้ว่าบทเราเนี่ยจะต้องมาสร้างความปั่นป่วนให้เขาก็แอบหนักใจเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กลัวว่าแบบอ้าวมาทำลายความรักเขาหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคนไม่
ตัวสร้างความร้าวฉานอืม
ใช่เดี๋ยวจะมีคนแบบเอ้ยไม่เอาอยากได้คู่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม เล่นยากไหมอ่ะ เพราะว่าต้องลุกจีบน้องก้าวหนักมาก
อืม
คือ character มันไม่ยากมากแต่มันยากตรงที่เราจะต้องมีพลังงานตลอดเวลาค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
<laughs> คือ
ใช่ เป็นดูเป็นผู้หญิงดีดในเรื่องเออ
ถูก
คืออ่านัดกองตีห้าเลิกสมมติสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
โอ
มันต้องแบบก่อนเข้าฉากหนูต้องวิ่งก่อน
้ มี energy ตลอดเวลาอืม
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนดึกแค่ไหนฝนต้องออกกำลังกายก่อนเข้าซีนให้แบบมันบีดอะให้แบบร่างกายมัน
ค่ะ อืมให้มีพลัง ค่ะ
มีพลังในการทำงานค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าไปงอยๆเงาๆเดี๋ยวมันจะไม่สนุกค่ะ
เออ ถูกต้อง แต่ว่าแค่ออกมานิดเดียวเนี่ย
นึกเออ ค่ะ
คนก็ชอบกันมากเลยนะ แค่ trailer ออกมา
อืม ใช่สิ
มันมี character ของความสร้างสีสันประมาณหนึ่งอืมก็เป็นก็เป็นก็เป็นตัวเองไหม
อืม ค่ะ
ก็มีความคล้ายตัวเองในความที่แบบกล้าพูด
ตลกอ่
อ่
สนุกอะไรเงี้ย
า
า
แล้วรู้สึกว่าที่แฟนๆชอบอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนอ่ะอยากทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่มันมันไม่กล้าทำ
เออ
เออ เหมือนมิมเป็นไอดอลอย่างนี้นะ
ถูก
อุ้ยนี่แหละแบบว่าฉันคิดอยู่เธอทำให้ฉันแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
คะ
เออ
เป็นตัวน้องมิมไป
แต่เรารู้สึกว่าฉีก
นะครับ
character ของน้องฝนเหมือนกันนะปกติเราจะชอบเห็นแบบน้องฝนดูแบบเล่นเรียบร้อยเรียบร้อยดูไม่ค่อยพูดดูเล่นข้างในเยอะกว่า
ใช่ อืม ใช
ค่ะ
พอมาครั้งนี้ได้เล่นข้างนอกแบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรมีทั้ง
่
inner แล้วก็ outer
เออเออ
ค่ะ
แบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
สนุกค่ะออกกองแล้วมารู้สึกว่าแบบสวัสดีค่ะ พี่เป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะอยู่กับมิม
เอ
เอ
เป็นยังไง
อ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณที่ทำไปทางฝุ่นนะ
ใช
เพ่ราะพี่จะไม่ถูกจริตกับผู้หญิงแบบนี้มาก พี่จะไม่ชอบเล
คือถ้าพี่หยองดูในซีรีส์นี้เนี่ยตีกันนะ
ย เออ ต้องตีอ่ะ
ใช
ต้องแบบ
่
ขอไม้หน่อย
ขอตีปากนิดนึงอย่างนี้
เออต้องตีปากเพราะลิ้นเปลี้ยสุดแต่เล่นถึงสุดเหมือนกัน
อ่า ถูกตีบทแตก
ค่ะ
ถูก
มาก
นี่
ต้อง
อืม
คือจริงๆพี่กู่ช่วยเยอะนะคะเพราะว่าบางทีหนูเล่นไปรู้สึกว่าอ่ะอันนี้แหละมันมันมีสีสันพอแล้วพี่กู่บอกไม่ได้สมมติคำว่ารักเนี่ยเธอต้องแบบรักไหมอะไร
ค่ะ อืม
เออ
นึกถึงพี่กูออกเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย
พูดเลยนะพี่กูเนี่ยนอกจากเป็นผู้กำกับที่เลิศมากแล้ว
<laughs> อ่า
ยังเป็น acting coach ที่เลิศด้วย
จริงค่ะ
จริง
โดยเฉพาะบทอะไรแบบเนี้ย
บท
ค่ะ
พี่กูจะทำได้ดี
ที่แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
กำลังจะพูดเลยนี่ถ้าน้องฝนไม่ว่างพี่กูจะเล่นเองแล้วนะเล่นเองกำกับเองแบบนี้นะคะ
<laughs> ถูกถูก จิกวิกสุดฤทธิ์นะครับมาร่วมงานกับนักแสดงหลายท่านเป็นครั้งแรก
ใช่
ค่ะ
อย่างโฟกัสเองก้าวเองพี่เลียวพุทธเองก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ร่วมงานครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
คือต้องเป็นครอบครัวกับพี่ลีโอพูลแล้วก็พี่
ใช่
ค่ะ
ลูกเกดค่ะแล้วก็ไม่เคยเวิร์กช็อปกันมาก่อนเพราะว่า
อืม อืม
กองถ่ายค่อนข้างจะเปิดเร็วเพราะเวลาถ่ายมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่เขาน่ารักมากก็คุยกันในกองแล้วก็สนิทกันไว
ค่ะ
ครับ
อืม
พักกองปั๊บก็คุยกินข้าวก็คุยกันเหมือนเวิร์กช็อปไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นเหมือนการละลายพฤติกรรม
อืม ถูก
ค่ะส่วน
แบบนี้
ต้อง
ก้าวนี่น้องก้าวก็
ค่ะ
อืม
ก็บอกน้องว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะจะได้ไม่ต้องเกรงใจกันคุยกันให้รู้
ค่ะ
เออ
เรื่องแล้วก็ทำงานได้สบายๆไปเลย
อ่าแล้วแบบมีแบบแรกๆมีการเคอะเขินกันไหมเวลาเข้าบทกับน้องก้าว
โอ้เขินไหม
ก็เกรงใจเนาะว่าสาวๆเชียร์อยู่เยอะ
อ่า ใช้คำว่าเกรงใจนะอืมนะคะแต่ว่าน้องก้าวก็น่ารัก
เออ หุ้ยแต่แต่
ใช่ค่ะ
professional นะก็คือคุยกันให้จบเลย
เออ
ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างจะได้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งเกรงใจกันในฉากอย่างงี้ไง
อืม อ่าใช่ มันจะได้แบบเต็มร้อยไปเลยนะคะพูดถึงซีนที่ประทับใจในซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
อื ม อืม
อุ้ยมันยังบอกไม่ได้สิเพราะว่ามันยังไม่ได้ on ไปอ่ะ
อ่
อ่า
ทำยังไงดี
าเพิ่งออนไปแค่สองตอนอะเนาะอืม
ค่ะก็คือยกกองถ่ายไปถ่ายกันที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
จ้า
แล้วสีสันมากคืออธิบายไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดได้ดูซีนนั้นเมื่อไหร่จะรู้แหละว่าอันเนี้ยทุกคนก็ประทับใจมี
ค่ะ
อืม
ที่มันมีอยู่ใน trailer ที่เป็นซีนเราอยู่บนเตียงกับพีเตอร์อ่า
อ่า
อืม
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
spoil นิดนิด spoil นิดนิดอย่างนี้ไง
มีภาพออกมาชอบวันนั้นแหละค่ะ
อ่า
เอออ่ะต้องติดตามต้องติดตามห้ามพลาดเลยนะครับ
ค่ะ
on air ไปแล้วนะครับกระแสจากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเนี่ยติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งใน
ค่ะ
Twitter ด้วยสัญญาใจแล้วก็มีแฮชแท็กทีมมิมด้วยนะเออ
ค่ะ อ่าเป็นส่วนตัวของเราเองอืมอัน
ถูกต้อง
ค่ะ
นี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะว่าตอนแรกกลัวจะมีคำว่าแอนตี้นำหน้าทีมมิมก่อน
<laughs> ไม่มี
เออไม่มีน่ารักขนาดนี้เนาะเออ
น่ารั ก
ค่ะเพราะว่าคือตัวฝนเองอะฝนก็เชียร์ทีมฟางเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ดูมามันแบบมันอินอะมันน่ารักพอ
อืม
อืม
เราเข้าไปแล้วก็อย่างที่บอกว่ากลัวว่าเขาจะเชียร์คู่เดียว
ค่ะ
อืม
พอเป็นสีสันให้แล้วทุกคนชอบก็ดีใจค่ะอันนี้น้ำจิ้มพูดเลยค่ะ
อืม
อู้ตาย
นี่แค่จุดเริ่มต้น
เออนี่แค่น้ำจิ้มก็ดูออกตัวแรงแล้วนะเ
นี่เพิ่งรู้จักกันวันเดียวเห็นไหมคะ
ถูก
ออ
แล้วบ้านอยู่ข้างกันด้วย
พอดูแต่ละซีนที่เกิดขึ้นน้ำจิ้มนะจ๊ะอันนี้เน้นย้ำนะจ๊ะ
ค่ะ อ่ะ ขีดเส้นใต้มากๆอ่ะเออ
ถูก
ต้องอย่าลืมค่ะว่าเราเป็นสาวข้างบ้านบ้าน
ค่ะ
เออ
อยู่ใกล้กันมันก็ต้องได้เจอกันบ่อยสิคะ
เออ
อุ้ยตาย Girl next
นั่น
Girls Next
door เอ
สิ
Door
นี่นี่นี่พี่ปุ่นเองไม่ใช่เตอร์ดูแบบดูเหมือนกำลังจะบอกเตอร์หรือบอกฟางสักอย่างเนาะ
อ เออเออเออ ถูกเห็นไหมนางอินเห็นไหมอ่ะก็ต้องติดตามกันด้วยกันนะครับ
เออ ค่ะเอาละค่ะ
ตอนนี้แฟนๆก็
ใช่
ให้การตอบรับดีมากๆเลยนะครับเขาพูดถึงฝนว่าไงบ้างมีแบบส่งข้อความมาโดยตรงบ้างไหม
ค่ะอย่างตัวฝนเล่นทวิตเตอร์ก็อ่านแฟนๆก็บอกว่าเชียร์มิมนะ
เออ
น่าตบอะแต่ก็ตบไม่ลง
เออจริงมันจะเป็น moment นั้นน่ะ
คือมันตีกันระหว่างฝนกับมิมไงมันเป็น character เนอะแต่อย่างที่บอกไงว่าตัวฝนเองน่ะตีบทแตกมาก
ใช่ ถูก
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับ แต่เรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรไปสอบถามจากแฟนๆละครเรื่องนี้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อยว่าเขาพูดถึงมิมว่าไงค่ะ
วันเวลาที่มัน
รู้จักค่ะ ติดตามมากค่ะ เห็นใน Facebook อะไรใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้จักค่ะ เคยดูจากเรื่องที่ผ่านๆมาเป็นซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ก็มีบ้างค่ะ
รู้ค่ะ
รู้จักจากจากไหน
ก็ฮอร์โมนค่ะ บทดาว
รู้จักครับ จากเรื่องฮอร์โมนครับ
รู้จักค่ะ ก็ดูเรื่องฮอร์โมนนะคะ
รู้จักครับในโซเชียลครับ แล้วก็ซีรีส์ฮอร์โมน
ของเธอที่มีแต่ความ
ก็ติดตามนะครับ เพราะปกติของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ช่อง ยี่สิบห้า ก็จะก็จะดูอยู่แล้ว ทั้งรายการแล้วก็ Club Friday ก็จะดูอยู่แล้วครับ
ดูค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็น่ารักมากเลยค่ะพี่ฝนเขาทุกครั้งที่เขาเล่นละครก็คือการแสดงของพี่เขาจะเป็นธรรมชาติน่ารักสดใสแล้วก็สมวัยมากๆเลยค่ะ
น่ารักใช่น่ารักแตกต่างจากตอนเล่นฮอร์โมนนะคะ
พี่เขาน่ารักมากเลยแบบเล่นเขาดูเป็นแบบ character เขาดูสดใสขึ้นกว่าตอนภาพยนตร์เรื่องก่อนๆหรือซีรีส์เรื่องก่อนๆดูเป็นตัวของเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแล้วมันน่ารักดีอะครับ มันใสๆน่ารัก
จะนานเท่าไรใจฉัน
เห็นค่ะ ก็มีใน ไอ จี มีเพื่อนแท็กมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชวนเพื่อนดูอยู่เพราะว่าน่าติดตามอยู่แล้วค่ะ
เห็นครับเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมันก็บูมมากเลยอะครับ ก็เลยจะเห็นผ่านตาอยู่แล้วครับ
เห็นค่ะ มีเยอะมากใน ไอ จี Facebook Twitter อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีไป retweet บ้างให้เพื่อนดูอะไรเงี้ยค่ะ
ได้เห็นครับในพวกแบบว่า Instagram อะไรพวกนี้ครับ ก็มีการแชร์ต่อเหมือนกันติดตามอยู่
ก็เห็นนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ เห็นเพื่อนแชร์มาในเฟซค่ะ เขาก็น่ารักดีนะคะ character โอเคเลยค่ะ
ที่มีจิตใจแน่นอน
ก็ดูแสดงเป็นธรรมชาติ ดูสดใสน่ารัก ยิ้มน่ารักมาก
การแสดงผมว่าก็ถือว่าเห็นพัฒนาการของพี่เขาแล้วก็ดูแล้วอยากจะติดตามต่อว่าตอนต่อๆไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงมากเลยครับ เขาเล่นดีมากครับ
ก็น่ารักสดใสนะคะ เหมือนน้องเล่นเป็นตัวของตัวเองนะคะ พัฒนาขึ้นค่ะเทียบจากแต่ก่อน
มาเห็นบทแบบนี้ก็ก็รู้สึกชอบชอบกว่าชอบกว่าตอนที่เขา dark อะครับ รู้สึกว่าน่ารัก
ก็ดูพัฒนาขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาดูมี character เป็นของตัวเองมากขึ้น เขาดูแบบเล่นได้แบบสดใสร่าเริง ดูกล้าเล่นกล้าทำอะไรมากขึ้นกว่าแบบภาพยนตร์เรื่องก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเปลี่ยนใจ
อยากให้ทุกคนไปดูนะคะ สัญญาใจคือสนุกตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีซีซั่นที่ สอง มามีบทบาทของตัวละครเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูค่ะ
ก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะมาดูภาอ่าซีรีส์ Club Friday นะคะ เรื่องสัญญาใจกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าน่าติดตามมากๆค่ะ
สำหรับ Club Friday นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนนะคงจะต้องรู้จักนะครับ ก็ดูเถอะครับ สนุกมาก
เราจะติดตามน้องฝนนะคะ
ทางบ้านอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็สนุกมากครับ ลองลองไปติดตามกันดูนะครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
อ่าส่วนใหญ่คนก็ชอบกัน
ขอบคุณค่ะ
ถูกอกถูกใจ
จริง คือมันเป็น
อืม
character ที่เนาะมันน่ารักอ่ะโอ้
ค่ะ ใช่ แล้วคือประเด็นเลยบทมันส่งเล่นถึง
ใช่
inner ได้ จะเกลียดก็เกลียดไม่ลงป้า
ถ
เอู
ก แต่มันมันไส้เล็กๆงี้ไง
อ ใช่ แค่เบ้ปากเบาๆแต่ก็ยิ้มตามอย่างงี
เออ ยิ้มตามนะครับอ่ะเรื่องงานผ่านไป
้นะคะ
ค่ะ
เรามา gossip เรื่องส่วนตัวกันหน่อย
ได้เลย
รายการบันเทิงกันนะลูก
ได้
ใช่
มันก็ต้องมีนิดนิดหน่อย
เลยค่ะ
เออ
หน่อยๆไกลเกลี่ยไกลเกลี่ย
ดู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 อินดูอิน
เออ
อ่ะ
อ่ะปุ่นเริ่มคำถามแรกอยากรู้ไม่ใช่หรอเรื่องเนี้ย
ใช่ คือก็รู้ๆกันอยู่ว่าก็จะมีคู่จิ้น
ค่ะ
ใช
เป็นน้องเบ่ลอย่างนี้ เอาแบบถูกอกถูกใจสาววาย ก็เลยมีข่าวออกมา บอกว่าน้องฝนเนี่ยนะ ชอบผู้หญิงอันนี้จ้ริงหรือเปล่าลูก
โอ
คือเขาก็น่ารักคุยกับน้องเบลอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นพี่น้องกัน
อืม
ถามว่าชอบผู้หญิงไหมอย่างคุณหมอเจี๊ยบอย่างเงี้ยหนูก็กรี๊ดนะ
เออ
เอ อ
ใครๆก็กรี๊ดไหมอ่ะเท่ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้อันนี้จริง อันนี้จริงเนาะ
อืม
ก็ยอมรับไปเลยละกันค่ะ ชอบหมอเจี๊ยบได้ไหม
ตายแล้ว
นี่นี่นี่
หมอเจี๊ยบ
แป๊บนึงประเด็นคืออะไรประเด็นนี่ฝนหรือมิมลูก
หนูเอง
แบบดูแบบดูอินกับ character
ชื่นชมพี่เขาเขาเก่งหลายอย่างค่ะเป็นคุณหมอหนูรู้สึกว่าคือเพื่อนเป็นหมอเยอะมาก
อ่าโอ้แต่เขาน่ารักจริงๆ อืม
แล้วเขาบอกว่าเวลานอนฉันยังหาไม่ได้เลย แล้วพี่เขาแบบทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
อืมแล้วถ้าหมอเจี๊ยบเขาดูอยู่แล้วเขามาจีบนี่ทำไงอ่ะ
ก็ชื่นชม
เออ
อุ้ยน่าจะไม่ไม่เขาน่าจะไม่มาจีบหนูอะค่ะ
ไม่แล้วถ้าเขามาจีบอ่ะถ้าเขามาสมมุติไงสมมุตินี่เราก็สมมุติอยู
เออสมมติสมมติสมมติ เอ่ อ
เอาไลน์ไปเลยค่ะไม่ใช่
โอ้ยตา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 ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
มิม มิมแรงจังเลย
มิมแรงม
มาจากสัญ
ลูก
าก
ญาใจไงคะ
เอ
เออ
อ เรามาด้วย character วันนี้
เรามาด้วย
อืม
เออแต่เอาจริง
character
พี่เจี๊ยบน่ารักขนาดเนี้ยเป็นใครใครก็ชอบ
จริงแก อื
อืมอ่ะแต่เอาชีวิตจริง
ม
ถ้าไม่ใช่พี่เจี๊ยบเนี้ย ชอบผู้
คือ
ได้มาได้มา
หญิงหรือเปล่า
ยังไม่เคยคุยกับผู้หญิงค่ะไม่เคยมี
อืม
เออ
ผู้หญิงมาจีบอืมก็
อืม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออแล้วแล้วสเปคมีการตั้งสเปคของตัวเราเองไหมว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบผู้ชาย หรือชอบสเปคแบบไหน
คือปกติที่ผ่านมาก็คุยกับหนุ่มๆยังไม่เคยคุยกับแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเข้ามาหนูอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้เพราะว่ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืมขึ้นอยู่กับการ
อืม
take care แล้วก็ปัจจัยอะไรหลาย
ใช่
ๆอย่าง
ค่ะ
ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้มีคนรู้ใจหรือยัง
ไม่มี
เฮ้ยทำจริง
ถามจริง
คนคุยล่ะ
ก็มีคนเข้ามา
เอ
อ่
บ้าง
อ
าอันหลังอันหลังมีคนคุย
ยังเด็กอยู่เงี้ยเหรอ
เออ
ไม่
ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวอย่างงี้เหรอหรือยังรู้สึกว่าคุยแล้วยังแบบไม่ได้หรือยังไง
ไม่หรอกค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยยังไม่เรายังรู้สึกเด็กไปเลยมันยังไม่ความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าแบบโอเคเรายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคนนี้แล้วก็รู้จักกันไปก่อน
อืม อืม ค่ะก็
อืม
ถามว่าเด็กไหมก็ใช่รู้สึกว่าอายุแค่นี้ยังรู้จักคนอีกนานอีกเยอะอะค่ะ
เป็นเพื่อนกันไป อืม ถูกต้อง
เออถูก
ใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะหนู
จริงอย่าไปออกตัวแรงรู้ป่ะเพราะออกตัวแรงบางทีก็คว่ำแรงเหมือนกัน
ใช่ ใช่เราต้องศึกษากันไปเรื่อยๆเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับเขาบ้าง
เออ ใช่
พี่อินนะคะ
อืม อินอินอินมีเบอร์ไหมลูก <laughs> เอาไว้คุยกันอย่างนี้เออ
เออนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องฝนฝากผลงานนิดนึงจ้ะ
ค่ะก็ Club Friday The Series to be Continue นะคะตอนสัญญาใจทุกวันจันทร์อังคารค่ะก็ฝนรับบทมีมฝากด้วยแล้วก็ยังมี
ค่ะ ผลงานอื่นๆ
ยูปรินท์ค่ะ
ค่ะ
กับน้องไว้โวน้องไว้เลิฟซิกอ่ะที่หลายๆคนเรียกฉายานี้กันก็ประมาณเดือนกรกฎาค่ะถึงจะเริ่มถ่าย
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
นะครับตอนนี้ก็ติดตามสัญญาใจไปก่อน
ใช่นะคะ
ค่ะ
นะครับทุกวันจันทร์อังคาร
ทุกวันจันทร์อังคารนะคะเวลาสองทุ่มตรงค่ะก็ติดตามน้องมิมแล้วก็ติดตามเรื่องราวความรักในครั้งนี้กันได้ค่ะเอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะขอบคุณน้องฝนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ั
ะ
บ เอาละครับเราเบรกกันแป๊บหนึ่งนะครับช่วงหน้ายังมีข่าวบันเทิงมากมายรออยู่กับ EFM on TV ครับ